ค่ะ แม้มาเจริญกุศลนะคะ อุปปีฬกกรรมก็กำลังให้ผลอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ป่วยไข้ ความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ค่ะ ค่ะ พระองค์จึงตรัสเอาไว้ว่า เพราะมีชาติทุกข์โดยแท้ ชราพยาธิและมรณะจึงเกิดขึ้นค่ะ สยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโย ทักขินยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติร่วมกันประทักษิณและร่วมกันพิจารณาธรรมะนะคะ อิริยาบถเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนักในสังสารวัฏ แทบว่าจะเป็นเรื่องยากโดยยิ่งค่ะ นั่นคือไม่มีใครเดินและไม่เป็นการเดินของมนุษย์เทวดาใดๆค่ะ ไม่ใช่เป็นการเดินของหญิงและชายใดๆไม่ใช่เป็นการเดินของอุบาสิกาทั้งหลายแต่อิริยาบถเหล่านี้เพราะมีจิตตชวายโยธาตุนั้นละเป็นปัจจัยจึงทำให้มีการเดินเกิดขึ้นค่ะ นะคะ เราทั้งหลายนั้นหากเชื่อในพระธรรมคำสอนแล้วเราก็คงจะประพฤติปฏิบัติตาม ในแง่ของ กายคตาสติมรณานุสติแล้วก็อิริยาบถบัพพะสัมปชัญญะบัพพะทั้งหลาย มาเพื่ออะไร ย่อมมีสัตตกะสัมปชัญญะเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลต่อมรรคผลนิพพาน สัปปายะ ต่อกุศลนานาประการใช่ไหมคะในที่พระเจดีย์ทั้งหลาย นะคะแล้วก็ โคจรเป็นที่โคจรของกุศลนานาประการค่ะ นี้จึงเป็นเรื่องที่ว่าในถิ่นเหล่านี้จึงพึงมาพึงกระทำกิจนะคะด้วยการรู้ชัดว่าแค่เป็นไปของรูปธรรมและนามธรรมและวิถีจิตต่างๆกำลังหมุนไปค่ะ นี้ค่ะ